This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับวันนี้จะว่าด้วยเรื่องของเพื่อนครับ ทุกคนย่อมมีเพื่อนอยู่แล้ว และเราก็จะมีความรู้สึกว่ายิ่งเพื่อนเยอะยิ่งดี ซึ่งจริงๆมันก็โอเคนะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่ต้องมีเพื่อนเยอะเลย มีเพื่อนคนเดียวก็พอ แต่การที่จะเลือกให้เจอเพื่อนหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าดีที่สุดและพอได้เนี่ย บางทีเราต้องรู้จักคบคนเยอะๆก่อนเหมือนกันนะ มันถึงจะได้รู้ไงว่าคนไหนนะที่เราจะแบบเป็นเพื่อนซีได้ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นการมีเพื่อนเยอะก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะฮะ แต่เราจะดูแลเพื่อนที่เรามียังไง นั่นแหละคือปัญหา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเพื่อนคนไหนควรจะดูแลต่อไป และเพื่อนคนไหนควรจะรีบวิ่งหนีไปไกลๆนะครับ เพราะหลายๆ ครั้งคนที่อาจจะเริ่มต้นด้วยแบบ มิตรภาพที่ดีงามนะครับ ทุกอย่างดูดีหมดเลย แต่เอ๊ะไปไปมาๆมันแปลกๆก็มีเหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยคบกันมาเป็นปีแล้วเพิ่งจะมาออกฤทธิ์กันก็มีนะฮะเพราะว่าชีวิตคนเรามันเปลี่ยนตลอด เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหลอกเราตั้งแต่แรกก็ได้นะ แต่ นานๆไปคนเราก็เปลี่ยนกันได้ เขาไปเจออะไรในชีวิตก็ไม่รู้นะครับ มันก็อาจจะส่งผล ให้คนที่เคยน่ารัก เคยโอเคกับเรา กลายเป็นคนที่ไม่ค่อยจะน่ารัก แล้วก็ไม่ค่อยจะโอเค อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้เราเห็น red flags เหล่านั้นไหม red flags ธงแดงก็คือสัญญาณอันตรายนะครับ สัญญาณอันตรายเหล่านี้ ถ้าเกิดคุณเห็นนะครับ เพื่อนแบบนี้อาจจะต้อง หนีเข้าไปไกลๆได้แล้ว เพราะมันเป็น toxic friendship นะครับ มาดูกันซิว่า คุณเคยเห็นสัญญาณเหล่านี้จากเพื่อนจำนวนมากมายของคุณหรือเปล่านะครับ ข้อแรกชัดๆเลย they compete with you คำว่า compete คือแข่งขัน ไม่ใช่คำชั่วร้ายด้วยตัวของมันเองเลยนะ มันเป็นคำที่สามารถจะดีได้มากๆ สามารถจะ healthy ได้มากๆนะครับ แต่ที่เราพูดถึงในกรณีนี้เนี่ย ก็คือคนที่ เขาตั้งใจแข่งขันอย่างเอาเป็นเอาตายกับเรา ในลักษณะของการชิงดีชิงเด่นมากๆ แล้วความรู้สึกคือไม่ healthy เราแข่งกับคน ที่เป็นเพื่อนนะครับ โดยเกิดความรู้สึกดีๆ และผลลัพธ์ดีๆ ได้นะ แต่ผมเชื่อว่าคุณดูออกและคุณรู้สึก ถ้าการแข่งขันที่ว่านี้นำมาสู่ความรู้สึกที่แย่มากกว่าความรู้สึกที่ดี And sometimes their competitiveness is overt. คำว่า overt O V E R T เหมือนกับคำว่า over นะครับ overt แปลว่าโจ่งแจ้ง คือ done or shown publicly or in an obvious way and not secret คือแข่งกันซึ่งซึ่งหน้าตรงๆเลย อยากจะแข่งขันกันนะครับ ใครแพ้ใครชนะ ต้องเห็นเห็นและประกาศแบบนั้นนะครับ ความ competitiveness ก็คือความชอบแข่งขันของเขาเนี่ย มันจะไม่เคยเป็นสิ่งที่แบบเขาเก็บงำเลยจะแข่งกันตลอดเวลานะครับ แล้ว มันเกิดความรู้สึกอึดอัดและเหนื่อย เคยไหม เคยรู้สึกอึดอัดกับการแข่งขันของเพื่อนบางคนไหม And other times it's more covert and takes the form of one-upmanship คำว่า overt คือโจ่งแจ้ง คำว่า covert คือ hidden คือ secret ซ่อนเร้นนะครับ ถึงจะไม่ได้แข่งกันซึ่งซึ่งหน้า แต่ก็จะมีความรู้สึกได้เสมอว่า เขาพยายามจะเอาชนะเราอยู่ จะพยายามนำหน้าเราสักก้าวหนึ่งเสมอ นั่นคือ one upmanship นะครับ one ที่แปลว่าหนึ่งแล้วก็ up แปลว่าขึ้น man แปลว่ามนุษย์ แล้วก็ ship ที่แปลว่าเรือเนี่ยนะครับ one upmanship ก็คือการพยายามจะ ชิงดีชิงเด่นอยู่ลึกๆ อาจจะไม่โจ่งแจ้ง แต่ว่าฉันต้องชนะแกนิดนึงอยู่เสมอ เคยรู้สึกถึงความรู้สึกเนี่ยกับเพื่อนบางคนหรือเปล่า อาจจะไม่ได้พูดต่อหน้านะ แต่ว่าพอเห็นเราไปถอยรถยี่ห้อนี้มา มันก็จะไปถอยอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งแพงกว่านิดนึง อะไรอย่างเงี้ย หรือเห็นเรามีแฟนที่หน้าตาดีแล้วก็เรียนเก่งนะครับ มันก็จะไปถอยแฟนที่หน้าตาดีกว่า แล้วก็เรียนเก่งกว่า หรืออะไรอย่างเงี้ย คือต้องชนะเราอยู่นิดนึงเสมอเลย นะครับ competitiveness บางอย่างก็สามารถจะ toxic ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ มันจะไม่เกิดความ joy อ่ะ แล้วมันก็จะไม่ดูsincere ว่าเราเฮ้ยเราแข่งขันกันแล้วก็อ่ะยอมยอมสมมติเราชนะก็อ่ะ นายชนะเฮ้ยยินดีด้วยนะเว้ยเจ๋งมากอ่ะครั้งต่อไปเดี๋ยวเราต้องกลับมาเอาชนะได้บ้าง อันนี้มันจะดูsincere แล้วมันจะมีการ congratulations แสดงความยินดีนะครับ แต่ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง เขาจะพยายามทำให้เราเห็นเสมอว่าเขาดีกว่า เขาเก่งกว่า ถ้าสมมติเกิดมันชนะมันจะเหยอขึ้นมาเลย มันจะแบบโอ้โห ยะโสขึ้นมากร่างสุดๆ แต่ถึงเขาจะแพ้ เขาก็จะไม่แสดงความยินดี แต่เขากลับจะพยายามทำให้เราเห็นเขาไปอีกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย กูเก่งกว่านะเว้ย แล้วเขาก็จะไม่ยินดีกับชัยชนะของเรา นั่นคือ red flag ที่หนึ่งครับธงแดงที่ ต้องพยายามมองให้เห็นนะ อันที่สองคือ they only call when they need something เคยไหม เคยเจอเพื่อนประเภทนี้ไหม ปกติไม่เคยโทรมาหาเรา ไม่เคยมาเยี่ยมเยือน ไม่เคยแวะมา แต่จะมาเมื่อต้องการอะไรสักอย่างเสมอ So the toxic friend won't return your calls, but they'll turn up when they need to borrow money, for example. ไม่เคยโทรมาโทรไปไม่เคยโทรกลับ แต่พอจะยืมตังมาทันทีนะครับ It's common in friendships like this to feel used or forgotten. เพราะฉะนั้นสำรวจความรู้สึกของตัวเองครับ กับเพื่อนคนไหนที่คุณแอบรู้สึกหรืออดรู้สึกไม่ได้ว่า มันใช้กูนี่หว่า เหมือนถูกหลอกใช้ เหมือนถูกใช้ตลอดเวลา You feel used นั่นคือคุณรู้สึกเหมือนถูกใช้ เป็นเครื่องมือบางอย่าง or forgotten คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณถูกลืมอะถ้ามันไม่ต้องการอะไรเราจะเป็นสิ่งที่มันไม่ได้จดจำไว้ จะจำได้เมื่อต้องการอะไรเสมอ นั่นคือ red flag ที่ 2 red flag ที่ 3 คือ อันนี้ดูง่ายมากเลยนะ They monopolize every conversation. Monopolize monopoly คือการผูกขาดครับ They monopolize every conversation ผูกขาดการสนทนาก็คือ กูพูดคนเดียวเลย นี่คือการพูดคุยกันหรือว่าการแสดงเดี่ยวของมึงฮึดูไม่ออกนะครับ เอ๊ะทำไมไม่เคยมีอะไรที่เป็นรูปประโยคคำถาม โยนมาที่เราเลย ทุกอย่างเป็นประโยคบอกเล่าหมด บอกเล่าทุกอย่าง ทุกสิ่งนะครับ And you feel drained after spending time with them. แล้วเราก็จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย รู้สึกถูกสูบพลังงานทุกครั้งที่ใช้เวลากับมัน in a bad way ด้วยนะ เพราะว่าบางทีเราจะรู้สึกหมดแรง but in a good way คือเราสนุกสนานแบบเหนื่อยจนหมดแรงแต่โคตรหนุกเลย อยู่กับไอ้นี่แบบโคตรหนุก แต่บางทีอยู่กับบางคนไม่ได้ออกแรงอะไร แต่ทำไมกูเหนื่อยเหนื่อยนะครับ So they talk a lot, they complain a lot, and they don't listen attentively when you talk. In their heads, they're just planning what they intend to say next. มันจะพูดอย่างเดียว ไม่เคยเป็นแบบ two way conversation ไม่เคยเป็น two way street ต้องการสปอตไลท์ที่เขาเท่านั้น And they complain a lot และบ่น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 นะครับ And they don't listen attentively. เวลาเราพูดมันก็เห็นเลยว่าไม่ได้ตั้งใจฟังอะเพราะว่าพอเราพูดจบปั๊บประโยคถัดไป มันก็จะพูดแต่สิ่งที่มันต้องการ โดยไม่ได้ตอบสนองสิ่งที่เราพูดไปเมื่อกี้เลย เห็นได้อย่างชัดเจนว่าตอนเราพูดเขาไม่ได้ฟัง เขาแค่กำลังคิดว่าเดี๋ยวจะพูดอะไรต่อดีหลังจากที่เราจบประโยคของเราแล้ว คุณรู้สึกอย่างนั้นกับเพื่อนคนไหนหรือเปล่า A toxic friend is too busy with their own life to consider that you might be struggling and require support. เพื่อน toxic จะไม่เคยใส่ใจเลยว่า เรามีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่า เรากำลังเหน็ดเหนื่อยกำลังทุกข์ยากกับอะไรอยู่ไหม และเราต้องการให้ใครช่วยอะไรหรือเปล่า เขาจะมัวแต่ยุ่งกับชีวิตของเขาเสมอ ความยุ่งของเขา จะสำคัญและมีค่ากับความยุ่งของเราเสมอ 3 อันเนี้ยครับผมว่าพอแล้วที่จะทำให้คุณได้รู้เลยว่าคนเนี้ย toxic นะ และคบต่อไปอ่ะอาจจะ ไม่คุ้มเลยอ่ะกับความรู้สึกที่เราจะลงไปให้เขาที่เราจะลงใจไปให้เขาเนี่ย อาจจะไม่คุ้มเลยแหละ3 red flags ครับ 1. แข่งเก่ง ชอบแข่งมากนะครับ 2. โผล่มาเฉพาะตอนต้องการอะไรสักอย่าง และ 3. พูดคนเดียวเก่ง และไม่ฟังเราเลย ถ้าเกิดมีสัญญาณนี้ครบในใครคนใดคนหนึ่งผมว่าชัดเจนแล้วแหละว่าคนนี้ toxic จริงๆแต่ถ้าสมมติเกิดเห็นแค่บางสัญญาณนะครับสังเกตต่อไปอีกหน่อยอย่าเพิ่งฟันธงนะครับทุกคนควรจะได้รับโอกาสและทุกคนมีสิทธิ์จะถูกเข้าใจผิดได้เราก็มีสิทธิ์จะเข้าใจคนอื่นผิดได้เหมือนกันนะครับแต่ลองสังเกตดีๆใช้เวลากับเขาดูดีๆว่า อย่างน้อยนะ เขารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่ากันแปลว่ามันต้องมีให้และมีรับ แต่เขา รับอย่างเดียวหรือเปล่าโดยที่เขาไม่สนใจจะให้เลย เพราะว่าถ้าสมมติเกิดมันเป็นอย่างนั้นนะอาจจะต้อง ทำใจไว้นิดนึงแล้วล่ะว่าเพื่อนคนนี้อาจจะไม่ใช่เพื่อนที่เราอยากจะเก็บไว้ในชีวิต ก็ได้ต่อให้ เขาเป็นเพื่อนที่ เราแอบให้ความรู้สึก รักใส่ใจห่วงใยไปมากแค่ไหนแล้วก็ตาม คุณผู้ฟังครับพอดแคสต์ของเรากำลังจะมี YouTube Channel เป็นของตัวเองเราจะไปขึ้นบ้านใหม่แล้วก็จัดสรรพื้นที่เอาไว้สำหรับคนที่สนใจการเสพพอดแคสต์จริงๆอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพราะฉะนั้นตามไปจากลิงก์ที่เราใส่เอาไว้ใน description ของ episode นี้นะครับไปที่ The Standard Podcast YouTube Channel แล้วก็ฝากไปกด sub เตรียมเอาไว้ได้เลยเรากำลังจะย้ายบ้านอย่างเต็มรูปแบบนะครับเร็วๆนี้แล้วนะครับ สรุปศัพท์ที่น่าสนใจใน episode นี้นะครับคำแรกเลย red flags ธงแดงก็แปลว่าสัญญาณอันตรายเห็นแล้วต้องระวังสุดๆนะครับนั่นคือ red flags overt คำนี้คือโจ่งแจ้งครับ overt และที่ตรงข้ามกันคือ covert covert แปลว่าซ่อนเร้นเก็บเป็นความลับนะครับไม่โจ่งแจ้งนั่นเองนะฮะตรงข้ามกันอย่างที่บอก covert one upmanship ก็คือการเอาชนะการนำหน้าคู่แข่งนะครับ one upmanship feel used และ feel forgotten ก็คือความรู้สึกที่เหมือนกับเราถูกใช้โดนหลอกใช้แล้วก็รู้สึกว่าเราถูกลืมอยู่เสมอเลยนะครับ feel used feel forgotten และสุดท้ายครับ monopolize monopolize ก็คือการผูกขาดนั่นเองนะครับ monopoly monopolize และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 4,747 คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทั้งทาง YouTube Spotify หรือทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, EYE-OPENING for your ears.